ค่ะ สวัสดีค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะก็จะเป็นการเฉลยแบบฝึกหัดนะคะ ซึ่งเป็นเรื่องเกี่ยวกับการหาค่าอินทิกรัลนะคะสำหรับแบบฝึกหัดนี้จะเป็นการหาค่าอินทิกรัลโดยที่อยู่ในรูปแบบก็คือเราจะใช้การอินทิเกรตโดยการแทนค่านะคะ ซึ่งโดยหลักๆเนี่ยเราจะมีสูตรการอินทิเกรตพื้นฐานนะคะ อันนี้ก็เราก็จะแทนค่ามันนะคะ โดยให้ไปสอดคล้องกับตัวพื้นฐานนะคะ สูตรพื้นฐานเพื่อจะได้อินทิเกรตได้นะคะก็มาดูทีละข้อนะคะ ข้อ 1 อินทิเกรต3 1บวก 3x นะคะ ทั้งหมดยกกำลัง 5 dx นะคะ อย่างข้อนี้เนี่ย ถ้าเรามองคร่าวๆนะคะ มันเป็นก้อนนี้ยกกำลัง 5 นะคะ ตรงค่าคงที่ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวเราดึงออกจากอินทิเกรตได้นะคะ ดังนั้นรูปนี้เนี่ย ถ้าเรามองก็คือมันจะอยู่ในรูปอินทิเกรต x กำลัง n dx นะคะ แต่อย่าลืมว่าถ้าจะใช้สูตรนี้ได้เนี่ย ที่มีค่าเท่ากับ x ยกกำลัง n บวก 1 ส่วนด้วย n บวก 1 นะคะ บวกค่าคงที่เนี่ย ตรงนี้นะคะ ก็ต้องเป็น x เหมือนกันนะคะ แต่ถ้ารูปนี้เนี่ย ตรงนี้มันเป็น 1 บวก 3x นะคะ แต่ตรงนี้เป็นแค่ x นั้นเราก็แทนค่าโดยเราให้ u นะคะ เท่ากับ 1 บวก 3x นะคะ แล้วก็ diff u เนี่ยจะเท่ากับ 3 dx นะคะนั้นเราก็จะได้ว่าอินทิเกรต3คูณ1บวก 3x ทั้งหมดยกกำลัง 5 dx นะคะ เท่ากับอินทิเกรตก็ลอก 3 มาเหมือนเดิมนะคะ ส่วน 1 บวก 3x ก็คือ u ของเรานะคะ ยกกำลัง 5 คราวนี้ dx ของเรานะคะ dx ก็คือ du แล้วก็เอา 3 มาหารนะคะ ก็จะเป็น du ส่วน 3 นะคะ ซึ่งอันนี้ตัดนะคะ ก็จะเป็นอินทิเกรต u กำลัง 5 du นะคะ นี่ก็สามารถใช้สูตรได้แล้วนะคะ ก็คืออินทิเกรต u กำลัง 5 du ก็เป็น u กำลัง 5 บวก 1 คือ 6 ส่วน 6 นะคะ แล้วก็บวกค่าคงที่ หลังจากนั้นเราก็แทนค่า u กลับนะคะ ซึ่ง u ของเราคือ 1 บวก 3x นะคะ ก็เป็นทั้งหมดยกกำลัง 6 ส่วน 6 แล้วก็บวกค่าคงที่นะคะ อันนี้ก็สำหรับข้อ 1ค่ะ ต่อมาก็มาดูข้อ 2 นะคะ ข้อ 2 ให้อินทิเกรต square root ของ 3x บวก 4 นะคะ dx นะคะ นี้เราก็ให้ u นะคะ เท่ากับ 3x บวก 4 นะคะ งั้น du ของเราก็เป็น 3 dx นะคะ นี่ก็ดูรูป square root 3x บวก 4 นะคะ dx ก็คือเท่ากับอินทิเกรต 3x บวก 4 square root นะคะ ก็คือ 3x บวก 4 ทั้งหมดยกกำลัง1ส่วน2นะคะ งั้นก็แทน 3x บวก 4 ด้วย u นะคะ ก็เป็นยกกำลัง1ส่วน2 dx ของเราก็คือ du ส่วน 3 นะคะ นี่ก็อินทิเกรตก็ค่าคงที่ก็ดึงออกมานะคะ อินทิเกรต u กำลัง1ส่วน2ก็เป็น u กำลัง1ส่วน2บวก1นะคะ ส่วน1ส่วน2บวก1แล้วก็บวกค่าคงที่ นะคะก็จะเป็น1ส่วน3 u กำลัง3ส่วน2นะคะ ส่วนด้วย3ส่วน2นะคะ แล้วก็บวกค่าคงที่ก็อย่าลืมจัดรูปนิดนึงนะคะ กับเศษเป็นส่วน3ส่วน2ก็เป็น2ส่วน3นะคะ ดังนั้นก็เป็น2ส่วน9นะคะ u ของเราก็คือ 3x บวก4นะคะ ทั้งหมดกำลัง3ส่วน2แล้วก็ข้างล่างก็เป็น9แล้วก็บวก4นะคะนี่ข้อ 2 ถัดมาข้อ3นะคะ ข้อ 3 อันนี้นะคะเราจะเห็นว่า ตัวหลักๆก็คือตัวนี้นะคะ มองเป็นตัวนี้ยกกำลัง5นะคะ แล้วก็เราจะเห็นว่าพอถ้าเราให้ u เป็นตัวนี้พอ diff มาเนี่ยมันจะมี x นะคะ ซึ่งเดี๋ยวมันจะตัดกับตรงนี้พอดีนะคะงั้นอันนี้ครูก็ให้ u นะคะ เท่ากับ 4x กำลัง2บวก1นะคะ ดังนั้น diff u ก็จะได้ diff 4x กำลัง2นะคะ ก็เป็น 8x นะคะ แล้วก็ dx งั้นเราก็จะได้อินทิเกรต x นะคะ ส่วน 4x กำลัง2บวก1นะคะ ทั้งหมดยกกำลัง5 dx ก็จะเท่ากับอินทิเกรตก็ x ก็ลอกไว้เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ 4x กำลัง2บวก1ก็คือ u ของเรายกกำลัง5 dx นะคะ ก็คือ du ส่วน 8x นะคะ ก็จะเห็นว่าอันนี้ก็จะตัดกันได้นะคะ นั้นก็พออินทิเกรต1ส่วน u กำลัง5นะคะ ก็มองเป็น u กำลังลบ5นะคะ ดังนั้นก็จะได้เป็น u กำลัง ลบ5บวก1ก็เป็นลบ4นะคะ ส่วนลบ4แล้วก็อย่าลืมว่าเรามี1ส่วน8ด้วย แล้วก็บวกค่าคงที่นะคะ นั้นก็จะได้เป็นลบ1นะคะ u กำลังลบ4ก็เอาลงมาข้างล่างนะคะ แล้วก็8 4ก็32นะคะ ซึ่ง u ของเราคือ 4x กำลัง2บวก1นะคะ ทั้งหมดยกกำลัง4แล้วก็บวกค่าคงที่ ถัดมาข้อ4นะคะ ข้อ4เนี่ย ถ้ามองตัวรูปนี้นะคะ ก็น่าจะเข้ากับ อินทิเกรต e กำลัง x dx นะคะครูเขียนให้ตรงนี้ อินทิเกรต e กำลัง x dx นะคะ จะมีค่าเท่ากับ e กำลัง x บวก c นะคะ นี้อย่าลืมว่าตรงนี้อ๋อโทษทีค่ะ ตรงนี้ x ก็ตรงนี้ x ด้วยนะคะ แต่ว่าในโจทย์เราเนี่ย ตรงนี้มันไม่ได้ x เฉยๆนะคะ ดิฟเทียบกับ dx ดังนั้นเราก็ให้ u นะคะ เท่ากับ5ลบ 2x นะคะ du ก็เท่ากับ ลบ2 dx นั่นก็จะได้ว่า อินทิเกรต e กำลัง5ลบ 2x dx ก็เท่ากับ อินทิเกรต e กำลัง u นะคะ dx ของเราก็คือ du ส่วนด้วยลบ2นะคะอันนี้อินทิเกรต e กำลัง u du ก็ได้ e กำลัง u นะคะ แล้วก็ลบ2มา แล้วก็บวกค่าคงที่ เราก็แทนค่า u กลับนะคะ u คือ5ลบ 2x อันนี้ส่วน2ครูใส่ลบตรงนี้นะคะ แล้วก็บวกค่าคงที่ ถัดมานะคะ ตัวนี้ก็ เรา มองเป็น มันมี e กำลัง x ข้างบนนะคะ แต่ตัวข้างล่างอันนี้มี e กำลัง x ด้วยนะคะ เราก็จะมองเป็นอยู่ในรูป 1 ส่วน u อย่างนี้แทนนะคะ นั้นเราก็ให้ u ของเราเนี่ยเท่ากับ 1 บวก e กำลัง x นะคะ ดังนั้น du ก็ diff e กำลัง x ก็ได้ e กำลัง x dx นะคะก็แทน เป็น e กำลัง x ส่วนด้วย 1 บวก e ยกกำลัง x นะคะ เท่ากับ e กำลัง x ก็ลอกมานะคะ แล้วก็1บวก e กำลัง x ของเราก็คือ u นะคะ ส่วน dx ของเราก็คือ du ส่วน e กำลัง x นะคะ ก็อันนี้ก็ตัดไปนะคะ ดังนั้นก็จะเป็นอินทิเกรต1ส่วน u du นะคะ ตัวนี้ก็จะได้มีค่าเท่ากับ ล็อกฐาน e นะคะของ absolute u แล้วก็บวกค่าคงที่ ซึ่งตัวนี้ก็เป็น log ฐาน e แทนค่า u กลับก็คือ 1 บวก e ยกกำลัง x นะคะ ก็บวก c เนี่ย ตรงนี้จะไม่ใส่ absolute ก็ได้นะคะ ใส่เป็นวงเล็บก็ได้ เพราะว่า 1 บวก e กำลัง x ค่าเป็นบวกนะคะ นี่ถัดมาข้อ 6 นะคะ e กำลัง x sin e กำลัง x นะคะ อันนี้ก็ เรา ให้ u คือ e กำลัง x นะคะ ก็คือเรามองรูปทั่วไปว่าเราจะอินทิเกรต sin x dx ประมาณนี้นะคะ นั้นครูก็ให้ u นะคะ เท่ากับ e กับยกกำลัง x นะคะ ดังนั้น du ก็จะเป็น e กำลัง x dx งั้นเราก็จะได้ว่า อินทิเกรต e ยกกำลัง x sin e กำลัง x dx นะคะ ก็จะเท่ากับอินทิเกรต e กำลัง x sin e กำลัง x ตัวนี้ก็เปลี่ยนเป็น u นะคะ แล้วก็ dx ของเราก็คือ du ส่วน e กำลัง x นะคะ ตอนอันนี้ครูไม่ได้เปลี่ยนเป็น u ด้วย เพราะว่าเดี๋ยวจะเอามาตัดกับตัวนี้นะคะ งั้นก็นี้เราก็จะตัดไปก็จะได้เป็นอินทิเกรต sin u du นะคะ อินทิเกรต sin ก็ได้ลบ cos นะคะงั้นก็นี้ก็เป็นลบ cos u นะคะ บวกค่าคงที่ แล้วก็เราก็แทนค่า u กลับนะคะ u ของเราคือ e กำลัง x นะคะ แล้วก็บวก c ข้อนี้นะคะก็ จากรูปเนี่ยมันมี e ยกกำลังตัวนี้ด้วยนะคะ e ยกกำลังอันนี้ ดังนั้นเราก็จะมองรูปเป็นอินทิเกรตรูปทั่วไปว่าเราจะอินทิเกรต e กำลัง x dx นะคะ นั้นครูก็ให้ u นะคะเท่ากับ cos x นะคะ นั้น du ก็เท่ากับ diff cos ได้ลบ sin นะคะ ลบ sin x dx งั้นเราก็จะได้อินทิเกรต sin x นะคะ e กำลัง cos x dx เนี่ย พอแทนไปก็อินทิเกรต sin x ก็ไว้เหมือนเดิมก่อนนะคะ แล้วก็ e กำลัง cos x ก็คือ e กำลัง u นะคะ ส่วน dx ของเราก็คือ du ส่วนลบ sin x นะคะ ซึ่งอันนี้ก็จะตัดนะคะ เหลือลบ1คราวนี้อินทิเกรต e กำลัง u du ก็ได้เท่ากับ e กำลัง u นะคะ อย่าลืมมีลบ1ด้วย เอาลบไว้ตรงนี้นะคะ แล้วก็บวกค่าคงที่นะคะ คราวนี้ก็แทนค่า u กับ u ของเราคือ cos x นะคะ แล้วก็บวกค่าคงที่ ถัดมาอันนี้ sin กำลัง 3x นะคะ ก็คือ sin x ทั้งหมดยกกำลัง 3 นะคะ นั้นก็ครูจะมองเป็นรูปทั่วไปก็คือเป็น x กำลัง n dx ประมาณนี้นะคะ ก็นั้นให้ u นะคะ เท่ากับ sin x นะคะ ดังนั้น diff u diff sin ก็ได้ cos x นะคะ dx ดังนั้นก็อินทิเกรต sin กำลัง 3x นะคะ แล้วก็ cos x dx นะคะ ก็จะเท่ากับอินทิเกรต sin ของเราคือ u นะคะ นั่นก็เป็น u กำลัง 3 แล้วก็ cos x ลอกลงมานะคะ แล้วก็ dx ของเราคือ du ส่วน cos x นะคะ ก็ตัดนะคะ ทั้งนั้นก็จะเป็นอินทิเกรต u กำลัง 3 du ก็เป็น u กำลัง 4 ส่วน 4 นะคะ แล้วก็บวกค่าคงที่ แล้วก็เราก็แทน u กลับนะคะ นั่นก็จะเป็น sin กำลัง 4x ส่วน 4 แล้วก็บวกค่าคงที่นะคะถัดมาข้อ 9 ข้อ 9 อันนี้จะเห็นว่าตัวหลักๆเนี่ยคือเป็นตัวนี้ยกกำลัง1ส่วน3นะคะ เราก็ให้ตัวนี้แหละเป็น u นะคะ ก็ให้ u นะคะ เท่ากับ x กำลัง2บวก 4x บวก9นะคะ นั้น du ก็จะเท่ากับ diff x กำลัง2ก็ 2x นะคะ บวก 4 แล้วก็ dx นะคะ ครูขอดึงตัวร่วมออกนิดนึงก็เป็น 2x บวก2นะคะ 2คูณกับ x บวก2แล้วก็ dx นั้นแทนค่านะคะ ก็เป็น x บวก2 x กำลัง2บวก 4x บวก9นะคะ1ส่วน3 dx ก็จะเท่ากับอินทิเกรต x บวก2ก็ลอกมาเหมือนเดิมนะคะ ส่วน x กำลัง2บวก 4x บวก9ก็คือ u นะคะ แล้วก็ยกกำลัง1ส่วน3 dx ของเราก็คือ du นะคะ ส่วนด้วย2ส่วน x บวก2 ก็ตัดตัวนี้ได้นะคะ นั้นก็จะเหลืออินทิเกรต u กำลัง1ส่วน3 du นะคะ ซึ่งก็จะมีค่าเท่ากับ u กำลัง1ส่วน3บวก1นะคะ ก็เป็น4ส่วน3อันนี้ส่วนด้วย4ส่วน3นะคะ อ๋อ แล้วก็มันมี2คูณด้วยนะคะ2คูณตรงนี้ แล้วก็บวก c นะคะ ก็แทนค่ากลับกับเศษเป็นส่วนข้างล่างด้วยนะคะ ก็เป็น3 u ของเราคือ x กำลัง2บวก 4x บวก9นะคะ ทั้งหมดยกกำลัง4ส่วน3แล้วก็ส่วนด้วย4 2เป็น8นะคะ ได้อันนี้ อ๋อ แล้วก็บวกค่าคงที่ โอเคค่ะ มาข้อสุดท้ายนะคะ ข้อสุดท้าย อันนี้เราก็ดูรูปตรงนี้เป็นยกกำลัง4นะคะ ดังนั้นเราก็ให้ u เป็นตัวนี้ นั้นครูก็ให้ u นะคะ เท่ากับ log ฐาน e ของ x นะคะดังนั้น diff u นะคะ diff log x นะคะ ก็เท่ากับ1ส่วน x dx นะคะงั้นเราก็จะได้เป็น log ฐาน x นะคะ log ฐาน e ของ x นะคะขอโทษทีค่ะ log ฐาน e ของ x ยกทั้งหมดยกกำลัง4หารด้วย x dx นะคะ ก็จะเท่ากับอินทิเกรต log ฐาน e ของ x ก็คือ u ของเราก็เป็น u ยกกำลัง4นะคะ x ลอกมาเหมือนเดิม dx ของเราก็คือx คูณกับ du นะคะงั้นอันนี้ก็จะตัดไป นั่นก็จะเป็นอินทิเกรต u กำลัง4 du นะคะ ก็จะเป็น u กำลัง5ส่วน5นะคะ บวกค่าคงที่นะคะ แล้วก็แทนค่า u กลับก็คือ log ฐาน e ของ x นะคะ ทั้งหมดยกกำลัง5แล้วก็ส่วน5แล้วก็บวกค่าคงที่นะคะโอเคค่ะ ก็เป็นเฉลยครบทั้ง 10 ข้อนะคะอันนี้ก็จากทำแบบฝึกหัดมา 10 ข้อนะคะ นักศึกษาก็น่าจะเห็นนะคะว่าพอตอนที่เราให้ u เป็นอะไรเนี่ย ให้ u เป็นอะไรเนี่ย พอ diff u นะคะ มันจะได้ตัวที่เหลือนะคะ อย่างเช่นอันนี้ พอเราให้ u เป็น ln x เนี่ย จะได้ว่า diff u มันคือ 1 ส่วน x dx นะคะ ก็อันนี้มันก็จะจัดรูปได้พอดีนะคะ หรือว่าอย่างข้อ 9 เราให้ u เป็นตัวนี้นะคะ พอ diff มาเนี่ย มันก็จะมีพจน์ตัวนี้ที่เหลือนะคะ ของตัวนี้มา ซึ่งมันจะเป็นตัวนี้กับ dx อันนี้นะคะ โอเคค่ะ งั้นก็สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้นะคะ ขอบคุณค่ะ